สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มหลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็นั่งซาเล้งมา เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับ ประมาณฝนไม่ตกนะครับวันที่สิบแปด บรรยากาศฝนไม่ตกนะครับถ้าไม่ตกก็คือไม่ตกนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ฝนไม่ตกเรียกร้องให้ฝนตกก็ไม่ได้นะครับ ตามสภาพอากาศนะครับ สั่งฝนสั่งฟ้าสั่งบ่ได้นะครับโอเคครับผมเราก็ไปกันต่อ บรรยากาศของเรานะครับทุกเช้านะครับตอนช่วงนี้ก็เป็นประจำทุกเช้านะครับหลังจากช่วงเมื่อกี้ก็ พักๆห่างหายไป วุ่นๆกับงานนะครับงานประจำ ด้วยนะครับเนี่ยก็ มาแล้ว เหมือนเดิมนะครับเตรียมตัวตัดหญ้าลูซี่เหมือนเดิมนะครับ อ่ากำลังกะเขาเรียกอะไรอ่ายังไม่แดดนะครับ ก็พอดีเลย ถนนของเรา ตรงนี้ก็ ลงทุนทำไปเยอะนะครับนี่ถนนที่เราใช้นี่ หลายพันอยู่นะครับ ก็เผื่อจะมีหลักเครื่องหมื่นเหมือนนะครับเนี่ย ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ถึงตรง หน้างานถนนที่เราเดินไฟทอดไฟฟ้าไว้ กันวัวนะครับกันวัวก็โอเคแล้วนะครับ เป็นประตูนะครับประตูปิดเปิดระบบ แมนนวลอัตโนมือนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปเกี่ยวหญ้าข้างในนะครับ เป็นแปลงหญ้าของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เอาเข้าไปเกี่ยวหญ้าข้างในก่อน ครับหลังจากเราเปิดประตูรั้วไฟฟ้าลงแล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับเรา ก็เกี่ยววันนี้น่าจะ ตัดสักสี่ก้อนพอนะสี่ก้อนห้าก้อนพอนะครับไม่ ตัดเยอะเหมือนเมื่อวาน ก็หญ้าไหนนี่นะครับหญ้าไหน สามเดือนละ สามเดือน อันนี้สามจะเข้าสี่อันนั้นสี่จะเข้าห้านะครับแปลง ถัดไปอ่าผมยังไม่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 ได้ลงเกี่ยวหญ้าไหนนะครับเพราะว่าดูจากเมื่อวานนี้เห็นหญ้า เห็นเขาเรียกอะไรนะเห็นหญ้าไอ้ ตัวนี้ก่อน เห็นหญ้าลูซี่ก่อนก็เลยอ่าว่าจะเอาหญ้าลูซี่ให้หมดก่อนนะครับเนี่ย หญ้าลูซี่ ตัดหญ้าลูซี่แปลงนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็พอหญ้าลูซี่แปลงนี้หมดก็ มันมาเลยมันมาเลยของเราก็พอมีแบ่งปันนะครับแต่ว่ามันมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับไม่สมบูรณ์แต่ว่าปลูกติดนะครับเนี่ยปลูกปลูกปลูกได้นะครับปลูกได้ อยากได้ประมาณสักสี่สิบห้าสิบกิโลเอาไปเพาะชำไว้ก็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 มีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะถึงร้อยกิโลหรือเปล่าก็ยังยังไม่แน่ใจนะครับมามาเลือกชมเลือกเออมาเลือกดูเอานะครับสำหรับคนที่ ต้องการเอาไปปลูกที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆห้าบาทข้ามห้าบาทที่อยู่ใกล้ๆมาเลือกเอานะครับท่อนพันธุ์ไม่สวยนะครับท่อนพันธุ์ไม่สวยแต่ว่าแก่แล้วปลูกได้นะครับปลูกได้พยายามปลูกห่างๆเหมือนผมนะครับปลูกห่างๆก็เต็มพื้นที่แล้วตอนนี้ก็ รอฝนรอฝนรอฟ้าก็หน้าฝนน่าจะสวยงามเหมือนเดิมก็น่าจะเป็นเหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรหญ้าหวายเหรอ มันก็ว่าพอถึงหน้าฝนหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะอ่างามโดยธรรมชาติของมันนะครับ ส่วนของตัวนี้นะครับนี่ หญ้า ลูซี่ของเรา สองไร่นะครับแปลงนี้สองไร่ประมาณโดยประมาณไม่ต่ำกว่าสองไร่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะแดดออก ครับนี่ก็เราก็ลงลงตัดหน้าแปลงมาแล้วนะครับเนี่ย ลงตัดหน้าแปลงมาได้สาม สามกำลังจะสามแถวนะครับ วันนี้จะตัด ประมาณ เขาเรียกอะไร สี่แถวนะครับ อันนี้จะตัดสี่แถว มีสมาชิกถามมาว่ารถซื้อมาเท่าไหร่นะครับรถตัดหญ้าตัวนี้เป็นของ รุ่งเรืองการเกษตรนะครับแต่ผมซื้อมือสองมา มือแรกน่าจะอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาทรวมส่งนะครับ น่าจะตัวรถอยู่ที่สามหมื่นแล้วก็ ค่าส่งอีกสองพันหมายถึงว่าถ้าเราไปรับเองก็น่าจะ สามหมื่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าให้ทางบริษัทจัดส่งให้ ให้ก็ประมาณอีกสองพันบาทหรือสามพันบาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่าผมซื้อมือสองมานะครับผมซื้อมือสองมาในราคาสองหมื่นสามพันโดยประมาณนะครับ แต่ว่าผมต้องไปเอาเองนะครับผมวิ่งไปเอาเอง เสียเสียค่าน้ำมันค่ารถไปเอาเองนะครับไม่มีค่าขนส่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับใช้ดีในระดับ อ่าที่คนใช้ต้องเข้าใจนะครับ ครับต่อนะครับใช้เมื่อกี้พูดค้างไว้ใช้ดีนะครับ สำหรับคนที่ต้องเข้าใจในกระบวนการหลักทำงานของเครื่องจักรด้วยนะครับอ่า เพราะว่าโดยปกติแล้วรถไม่มีระบบเลี้ยวนะครับไม่มีระบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องได้ใช้ กำลังในการ อ่าเลี้ยวนะครับ เมื่อกี้ที่ผมอ่า พูดค้างไว้นะคือตรงหัวมุมนะครับหัวมุมต้องได้ใช้ กำลังในการ เลี้ยว ก็เลยต้องได้ ปลดวิดีโอไว้ หยุดวิดีโอไว้เพื่อต้องการเลี้ยว นี่นะครับแถวที่สี่นะครับสี่แถววันนี้ตัดสี่แถวพอนะครับ ไม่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 ตัดเยอะนะครับวันนี้ ดูแล้วน่าจะพอนะครับ ก็เลยตัดสี่แถวพอ เกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ เดินหน้าน่าจะห้าเกียร์นะครับถอยหลังไม่มี มีแต่ระบบเดินหน้าอย่างเดียวนะครับเดินหน้าห้าเกียร์ แล้วก็เป็นระบบตัดแล้วก็ ชุดเลี้ยวไม่มีนะครับชุดเลี้ยวต้องได้ใช้กำลังในการเลี้ยว ก็ถ้าลงแปลงที่มัน ยากลำบากหรือหญ้าหนาๆก็จะ ต้องใช้กำลังหรือว่าต้องใช้ทักษะความเข้าใจนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางตรงนี้ต้อง ต้องยกให้เลยนะครับทางตรงนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย สามารถตัดแบบว่า เร็วนะครับเร็วตัดเร็วแล้วก็ทางตรงแล้วก็หญ้าไม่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 หนาด้วยนะครับ อย่างเงี้ย นี่คือผมตัดเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้วผมจะเอารถออกจากแปลงแล้ว ครับสักครู่นะ ผมตัดเสร็จแล้วก็เอารถออกมาเก็บข้างนอกแปลงแล้วนะครับเรียบร้อยนี่ก็คือเครื่องม้วนฟาง เมื่อวานตัดไปหกแถวได้หกก้อนนะครับวันนี้ตัดไป สี่แถว เมื่อวานตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังเหลืออยู่ เพราะเมื่อวานนี้เป็น ตัดแบบเร็วๆนะครับเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ ดูก่อนนะครับ สี่แถวตัดเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะได้ประมาณสี่ก้อนใหญ่ๆนะครับสี่ก้อน ก็เอาไว้ว่าน่าจะพอให้แค่นี้ก่อนนะครับ วันละสี่ก้อนพอนะครับเพราะว่า ตัดเยอะก็ ก็ก็กินดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยว ขอ อ่ากวาดฟางเออกวาดหญ้าแล้วก็ม้วนก่อนนะครับ ตัดม้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ได้หกก้อนนะครับ สี่แถวก็ได้หกก้อนคือเก่านะครับนี่ พูน เดี๋ยวจะเอาขึ้นใส่รถ มอไซค์ไปแห่งว่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับนี่ครับปล่อยงัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดโมงนะครับแดดเปรียงๆแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้แมลงวันเยอะนะครับ วันเยอะมากเลยงัวก็ กินไปแน่สิทธิ์ถิ่มไปแน่ นี่นะครับ เป็นหญ้าลูซี่แกนะครับ ก็พอได้กินนะครับพอได้กิน กิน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 คำยังไงรส ดีก็ว่ามีกิน นะครับ งัวกับปุ่มสิแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กินได้เยอะจากแปดสิบก็ถือว่าโอเคดีนะครับดีอยู่ กินได้จากแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อากาศ ถือว่าโอเคอยู่ กินกินกิน ก็พอได้กินนะครับพอได้กินพอได้เล็ม ดีกว่า บ่มีกินนะครับ เปิดน้ำไว้ให้งัวนะครับเป็นปกติของ อ่า ภารกิจทุกเช้านะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจ ภารกิจเช้านี้ก็เรียบร้อย เปิดน้ำ รอน้ำเต็มก็ ทำภารกิจอื่นได้นะครับนี่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดี